สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองกับพี่บุรุษไปรษณีย์กันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จะมาให้ความรู้เรื่อง การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองน้องๆ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง หมายถึง การเขียนจดหมายเพื่อส่งข่าวคราว เล่าเรื่อง ไต่ถามทุกสุข แสดงความระลึกถึง และขอความช่วยเหลือ
พี่คะ แล้วการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง มีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ข้อควรปฏิบัติของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองมีดังนี้ เขียนข้อความให้ชัดเจน สื่อสารตรงประเด็น ด้วยถ้อยคำสุภาพ กระทัดรัด สละสลวย เขียนด้วยลายมือสวยงาม อ่านง่าย ใช้กระดาษและหมึกเขียนที่สุภาพไม่ฉูดฉาด ใช้ภาษาถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษาและตามความนิยม เขียนถูกต้องตามรูปแบบที่รับรองกันครับ ต่อไปมาดูคุณค่าของการเขียนจดหมายกันบ้างดีกว่าครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าการสื่อสารด้วยการเขียนจดหมายมีคุณค่าหลายประการดังนี้ ได้เขียนหรือเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้ แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้ ได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคลและเขียนถูกต้องตามรูปแบบ ได้ฝึกเขียนเรียงลำดับเรื่องเหตุการณ์ เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อความทรงจำ สื่อสารได้ทุกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประหยัดค่าใช้จ่าย ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายกันบ้างนะครับ วิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมาย ถ้าเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ถ้าเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้าและคุณอา ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ และสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครอง ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เดี๋ยวเรามารับฟังความรู้จากพี่บุรุษไปรษณีย์กันต่อดีกว่าค่ะ
ต่อไปเรามาดูการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล การใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล ถ้าเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และท่าน ถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และลูก ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณพ่อและคุณแม่ ถ้าเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา ควรใช้สรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา และสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครอง ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม ดิฉัน และหนู ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า ท่าน หรือตามสถานภาพ น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายกันบ้างดีกว่าครับ การจ่าหน้าซองจดหมายมีหลักการดังนี้ 1. ที่อยู่ของผู้รับ ต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ได้แก่ ชื่อนามสกุลของผู้รับ บ้านเลขที่ หมู่ ซอย ถนนที่ตั้ง ตำบลหรือแขวง อำเภอหรือเขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ 2. ที่อยู่ของผู้ส่ง เรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับ จะเขียนไว้ด้านบนซ้ายของตนเอง 3. สแตมป์ต้องติดสแตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนด เพราะถ้าติดไม่ครบ ผู้รับจะถูกปรับเป็น2เท่าของราคาสแตมป์ที่ขาดไป เมื่อเราได้รู้จักหลักการเขียนจ่าหน้าซองกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างซองจดหมายที่สมบูรณ์กันนะครับ นี่คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายที่สมบูรณ์ ประกอบด้วย ที่อยู่ของผู้รับ ที่อยู่ของผู้ส่ง และดวงตราไปรษณียากรครับ น้องๆครับ และสุดท้ายนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดของการเขียนจดหมายครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของจดหมายนั้น เรามาศึกษาเรื่องรูปแบบของจดหมายกันก่อนดีกว่าครับ รูปแบบของจดหมายนั้นประกอบด้วยสิ่งต่างๆ ดังนี้ ที่อยู่ของผู้เขียน เริ่มกึ่งกลางหน้าระหว่างเส้นคั่นหน้ากับริมของขอบกระดาษ วันเดือนปีที่เขียนจดหมาย ให้เยื้องมาทางซ้ายของตำแหน่งที่เขียนที่อยู่เล็กน้อย คำขึ้นต้นห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย 1 นิ้ว เนื้อหาขึ้นอยู่กับย่อหน้าตามปกติ อาจจะอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย 2 นิ้ว คำลงท้ายอยู่แนวเดียวกับที่อยู่ของผู้เขียน ชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้าย ล้ำเข้าไปเล็กน้อย และนี่คือตัวอย่างรูปแบบของจดหมายครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างจดหมายที่เขียนถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ
นักเรียนคะสำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองกันด้วยนะ